สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุ <laughs> มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่จ๋า1ชุดนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบ่งปันยามเย็นพบเจอกันทุกๆ5โมงเย็นนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่1นะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะพี่เป็นแผ่นนะคะพี่แผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จังหวัดระยองหมายเลขที่1ค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่2เป็นขุนแผนปู่ทิมเช่นกันค่ะพี่ เป็นแผ่นปั๊มนะคะพี่จ๋าด้านหน้าเป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถแจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋ากดเบอร์โทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่2นะคะพี่ขุนแผนปู่ทิมค่ะด้านหน้าเป็นแผ่นปั๊มรูปเหมือนด้านหลังฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทหมายเลข2ค่ะ <coughs> หมายเลขที่3นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเสมาปู่ทวดค่ะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมแบ่งปันที่300บาทหมายเลขที่3ค่ะ หมายเลขที่4นะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินพิมพ์ปรุหนังนะคะพี่ หลวงพ่อโหน่งนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อดินค่ะเนื้อดินพิมพ์ปรุหนังนะคะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่ นี่เป็นหมายเลขที่4ค่ะพี่จ๋าพ่อโหน่งนะคะ ด้านหลังนี่ค่ะพี่ มีเขียนว่าหลวงพ่อโหน่งแล้วก็ลงยันไว้ค่ะพี่จ๋า พระปรุหนังนะคะพี่หลวงพ่อโหน่งเนื้อดินค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่หมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญ ยี่กอหงค่ะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนปลุกเสกค่ะ เหรียญยี่กอหงนะคะพี่เป็นปู่หมุนปลุกเสกนะคะพี่จ๋าสำหรับเหรียญนี้นะคะพี่ปี 2545 ค่ะพี่ ไพลินคาสิโนเขาเขียนมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่300บาทค่ะ เหรียญยี่กอหงนะคะพี่จ๋า300บาทหมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6ค่ะพี่6เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่รอดค่ะพี่ปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพผ่านการใช้งานค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทหมายเลขที่6ค่ะ อ่ะหมายเลขที่7นะคะพี่จ๋า7เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยหมายเลข7นะคะ เหรียญหล่อเก่าค่ะพี่จ๋าเป็นหล่อเนื้อทองผสมค่ะ หลวงพ่อโบ้ยนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะหมายเลขที่7นะคะพี่แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลข8เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่เป็นรูปถ่ายติดกระจกนะคะพี่จ๋ารูปถ่ายขาวดำติดกระจกหลวงพ่อปานค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระโคนสมอค่ะพี่โคนสมอองค์ใหญ่ถักลวดนะคะพี่จ๋า หมายเลข9นะคะพี่จ๋าเป็นพระโคนสมอเนื้อดินค่ะพี่ มีร่องรอยการถักลวดเก่าๆนะคะพี่ พระโคนสมอค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าถักลวดเก่าๆไว้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทค่ะหมายเลขที่9ค่ะ หมายเลขที่10นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคลนนะคะพี่จ๋าแกะไม่ได้ค่ะพี่แม่บ้านไม่ได้เขาแกะให้ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อคลนวัดบางแซะนะคะพี่จ๋า ติดต่อเข้ามาขอรูปถ่ายได้นะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านให้เขาเอาครีมหนีบแกะออกให้นะคะพี่จ๋าอันนี้พอแกะได้อยู่แบบนี้นะคะอ่ะ หมายเลข10 300บาทค่ะ11เป็นเหรียญกวางหลวงพ่อจรัญค่ะพี่ เหรียญกวางหลวงพ่อจรัญขี่กวางนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจรัญค่ะพี่ หมายเลข11นะคะ วัดอัมพวัน 2537 ค่ะพี่ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมหมายเลข12ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระขุนแผนค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะ หลวงปู่ทิมหมายเลข12นะคะพี่ หมายเลขที่13เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่14เป็นพระเนื้อดินวัดจุลามณีค่ะ พระเนื้อดินวัดจุลามณีนะคะพี่จ๋า เนื้อดินเก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทค่ะ หมายเลขที่14เป็นพระเนื้อดินวัดจุลามณีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะ15เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จอบใหญ่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หมายเลข15นะคะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ0849158065ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่อ่ะ16เป็นพระชัยนะคะพี่จ๋า พระชัยอาจารย์นำนะคะพี่พระชัยสี่มุมเมืองพระอาจารย์นำค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่16ค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่หมายเลข16แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ 17 เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงเก่าๆค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่17นะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่084 915 8065ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลข18เป็นขุนช้างนะคะพี่จ๋าขุนช้างพร้อมการเลี่ยมนะคะจะเป็นการเลี่ยมเก่านะคะพี่เปิดด้านหน้านะคะพี่จ๋า ด้านหลังปิดด้วยพลาสติกนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ นี่เป็นขุนแผนเอ้ยขุนช้างนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะขุนช้างพร้อมการเลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะขุนช้างเนื้อดิน300บาทหมายเลข18นะคะพี่19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ หมายเลข19นะคะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋า300 บาท 2 องค์ 500 บาทหมายเลขที่ 19 ค่ะ 20 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันที่ 300 บาทหมายเลขที่ 20 นะคะพี่อ่ะ 21 เป็นพระคงค่ะพี่จ๋าพระคงเนื้อดำนะคะพี่เนื้อออกดำๆเป็นผงดำแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ พระคงนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ 300 บาทหมายเลข 21 ค่ะ 22 เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋า พระขุนแผนเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่เก่าสวยไปเลยค่ะอ่ะหมายเลขที่ 23 นะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋นะคะพี่จ๋า พ่อเต๋นะคะพี่ขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋ค่ะ หลวงพ่อเต๋คงทองนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะพี่ขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋ค่ะหมายเลข 23 300 บาทค่ะ 24 เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าปีพ.ศ. 2517 300 บาทหมายเลข 24 ค่ะ 25 นี่เป็นพระผงรูปเหมือนนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่จ๋าแต่เก่าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋าหมายเลข 25 300 บาทค่ะ 26 เป็น พระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่ ปิดตาเนื้อทองผสมมาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ นี่เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่ มาในเลี่ยมเนื้อหาเก่าๆ300 บาทหมายเลขที่26ค่ะ 27 เป็นชินราชหลังอกเรานะคะพี่จ๋าชินราชเหรียญหล่อชินราชพิมพ์หยดน้ำนะคะพี่ หลังอกเราเก่าๆนะคะ300 บาทหมายเลข27ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ อ่ะหมายเลขที่28นะคะจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ หลวงพ่อเขียนนะคะจะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะห่อถุงมาแบบนี้เลยนะคะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อท่านเขียนนะคะจะพ่อท่านเขียนค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า ไม่แน่ใจว่าด้านหลังเขามีรอยจานรอยอะไรไหมนะคะพี่ นี่ค่ะอ่ะเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเขียนแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข28ค่ะ29เป็นพระนางพญานะคะพี่ นางพญาเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลข29นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ หมายเลข30เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า พ่อเดิมก้นจานนะคะพี่องค์นี้ได้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะ รอยจานนี่เก่านะคะพี่จ๋าชัดสวยเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการจานแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าๆชัดสวย300 บาทค่ะพี่ อ่ะหมายเลข31เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้หน้ามีร่องรอยการบิ่นออกไปนะคะพี่จ๋า อ่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300 บาทค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังแร่โรยชัดสวยเลยค่ะ แต่ด้านหน้ามีร่องรอยการบิ่นต้องแจ้งก่อนนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคหมายเลข32นะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่32ค่ะ33นะคะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันค่ะพี่ นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะพี่จ๋ามาประมาณนี้ค่ะด้านหลังเขาบอกว่าเป็นเพชรหน้าทั่งนะคะพี่จ๋าแม่บ้านสอบถามเข้ามาค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านหลังฝังเพชรหน้าทั่งนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่33ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาทค่ะ2องค์500บาทหมายเลข33จ้ะ34เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลข34เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ออกเขียวๆนะคะพี่จ๋าเขียวอ่อนๆนะคะพี่สมเด็จหมายเลข34ค่ะ ถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ พระสมเด็จหมายเลข34 300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ35นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขที่35ค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หมายเลข35 300บาทนะคะพี่อ่ะ36เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300บาทเช่นกันนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะอ่ะวันนี้ก็นะคะพี่จ๋าฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะอ่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ084 915 8065 ส่งฟรีนะคะพี่จ๋ามีเก็บปลายทางค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า